ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พวกเราชาวชมรมคนดีศรีเชียงรายครับ อิ่มอกอิ่มใจวันนี้อิ่มบุญครับเป็นเช้าที่สดใสมากเราได้ ชมรมเราคนดีศรีเชียงรายนะครับเราได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญทอดกฐิน สามัคคีนะครับสมทบทุนสร้างห้องน้ำนะครับณไร่เชิญตะวันวันนี้เรามาร่วมกับสมาชิกจำนวนมากนะครับ มี ทั้งทีมงานสอรดนะครับนำโดยท่านนายกเยาวลักษณ์ซึ่งเป็น เครือข่ายพันธมิตรของชมรมคนดีศรีเชียงรายเรานะครับ แล้วก็สมาชิกวันนี้เรามาเกือบ60 ชีวิตนะครับ บางส่วนก็อยู่ที่โรงทานบางส่วนก็มาร่วมขบวนนะครับอีกสักครู่จะเป็นขบวนแห่นะครับวันนี้มีความสุขมากครับผมอยากจะขออนุโมทนาบุญไปยังทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีตลอดไปนะครับอิ่มบุญอิ่มกายกันวันนี้เต็มที่นะครับสวัสดีครับ นางงามก็มาร่วมนะเนี่ย น้องมินนี่น้องมินนี่นะครับสาวอำเภอเชียงของนะครับ
โอ้ยนางงาม
คนงามอำเภอเชียงของ
เชียงของไหมเวียงแก่นเชียงของ
นี่ เอ๊ะทำไมอำเภอเชียงของกับเวียงแก่นมีแต่สาวงาม ไม่ใช่ที่นี่ก็เป็นนางงามนะครับอยู่บ้านแถวสันทรายนี่เองครับเมื่อก่อนงามงามนะครับ
ตอนนี้งามหรืองามกว่าเมื่อก่อนตอนนี้งามกว่าเมื่อก่อน
แต่ว่าชอบทานหมูกระทะครับ
เชิญนะครับ นะครับท่านที่มาเป็นคณะนะครับเดี๋ยวร่วมโมทนาบุญร่วมกันได้นะครับเชิญนะครับ ได้ทราบเมื่อสักครู่นี้ทาง ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกาจะ40 นาทีแล้วนะครับเชิญนะครับ เอาแล้วเข้าทางนู้นเลยครับลงทางนู้นเลยครับลงทางนู้นเลยนะครับผม ครับ สวยนะครับตอนนี้เลขกฐินที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ เราโมทนาก่อนละกันเนาะก่อนที่จะสอนสัปปายะให้ สาธุชนนะครับได้มาปฏิบัติธรรมนะครับในทุกๆปีนะครับ